รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง 100 ปี
เฮ้ย เราจะเอาไงกันดีวะพี่ พี่จะหาเงินให้หนูทันปะเนี่ย
เอานะ พี่เขาหาให้แกทันอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
แต่มหาลัยหนูเขาจะปิดแล้วนะพี่ ซึ่งค่าเทอมมันแพงมากเลยนะพี่
เออ แกไม่ต้องเครียดนะ พี่นี่เครียดกว่าแก ไม่ต้องเป็นห่วง
ฮัลโหลเบล กูมีเรื่องปรึกษาว่ะ
ว่าไงมึง โทรมาหากูมีเรื่องอะไรเปล่า
พอดีว่ากูจะถามว่าทำไมช่วงนี้มึงดูรวยจังวะ
มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ ปกติไม่เห็นถามงี้ที
ช่วงนี้กูกับพี่สาวมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยว่ะ เลยอยากจะมาปรึกษามึง
แน่ใจแล้วใช่ปะว่ามึงอยากรู้จริง
นี่
ๆ กูปั่นสล็อต
สล็อตคืออะไรวะ
มันเป็นพนันออนไลน์อะ
แล้วมันดีเหรอ
ไม่รู้มึงดิ เดี๋ยวกูส่งเว็บไปให้แล้วกัน ต้องไปแล้ว กูมีธุระกับเจ๊กูต่อ
เออ ขอบใจมากมึง
เออ
ได้ดิวะ ได้เลย ฮัลโหลที่รัก คืนนี้ร้านเดิมนะ โต๊ะหน้าเวทีเลย เดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ไปร้านเหล้าดีกว่าเว้ย
พี่รู้นะว่าแกทำอะไรอะ พี่ไม่ได้โกรธแกหรอก ทีหลังจะมีอะไรก็ปรึกษาพี่บ้างดิวะ เรามีกันแค่สองคนเองนะเว้ย
ฮัลโหลเจ๊
ฮัลโหลว่าไงนี่ใครเนี่ย
ใช่เจ๊พิมพ์ที่ปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
ใช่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 ว่าไง
เจ๊พอดีว่าช่วงนี้ฉันเดือดร้อนเงินนิดหน่อยอะเจ๊ เจ๊พอจะมีให้ฉันไหมอะ
เอ็งเอาเท่าไหร่
100,000อะเจ๊
แต่ดอกเบี้ยแพงนะไหวหรือเปล่า
ไหวเจ๊
แล้ว100,000เนี่ยจะเอาไปทำอะไร
พอดีว่าพี่สาวฉันป่วย ต้องผ่าตัดใช้ตังค์100,000อะเจ๊
แล้วเอ็งจะผ่อนยังไง
ขอจ่ายเป็นรายเดือนนะเจ๊
รายเดือน
ใช่
ไหวใช่ไหม
ไหว
โอเคเอาเลขบัญชีมา
ได้เดี๋ยวส่งไปนะเจ๊
โอเค
โอเคเจ๊
ฮันแน่
เจ๊
ทำอะไร
ก็ไปเรื่อย
ไปเรื่อย นี่เจอะเมื่อไหร่จะจ่าย
ฉันขอเป็นเดือนหน้าได้ไหม
เดือนหน้าอีกแล้ว ผ่านหลายรอบแล้วนะ
มันไม่มีจริงๆ
หมวกมึงสวยดีนี่ มึงกล้ากับเจ๊กูเหรอ ฮะ
จะเอายังไง ฮะ เด็ก
หนูขอโทษนะพี่
กูยังไม่ตาย ใช่ป่ะถ้ามึงอยาก